สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Luniel ตะลุยแดนดันกิวนะครับ นี้ที่เห็นอยู่เนี่ยยืนรอท่าอยู่แล้ว 4 ตัวเตรียมไว้แล้วนะครับ ว่าจะไปลงดันกิวด้วยทีมนี้ นะครับผมวันนี้เป็นวันของสไปซ์เนาะวันเสาร์นะครับไอซ์คาสเซิลนะครับก็ยังตีอยู่ในระดับ Easy อยู่เหมือนเดิมเนาะ ทีนี้ มีเพิ่มนิดนึงนะครับ เลโอเนื่องจากผมไม่มี ราเชลเนาะเลยต้องใช้งานเลโอไปก่อนเลโอมีอะไรนะครับเลโอมีท่านี้ครับลดป้องกัน 70% นะน้องๆกับ ราเชลเลยนะครับใช้งานแทนกันได้อยู่แต่อ่อนแอกว่าเท่านั้นเองเพราะมันแทง5ดาวอยู่เลยนะครับ แล้วก็ลด Attack 30% ก็ ทำไงได้ล่ะมีแค่นี้เนาะ <laughs> ก็ใช้ไปนะครับ แล้วก็ อาวุธนะครับสำหรับเลโอนะครับความจริงรวมถึงพวกราเชลด้วยอนาคตจะเป็นเอสด้วยอยากแนะนำให้ใช้ Lethal Attack นะครับเนื่องจากHP ของบอสดันกิลเนี่ยมันจะลดลงตามเวลายิ่งตีดึกยิ่งตีช้าเท่าไหร่ HP ยิ่งต่ำลงเรื่อยๆนะครับแปลว่าบางครั้งโอกาสที่จะเล็งเป้าที่ตัวบอสเลยโดยตรงเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วยิ่งถ้าเราขึ้นไประดับ normal เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ลูกน้องมันจะตายยากนะครับบางครั้งมาถึงปุ๊บวาง debuff ลงบอสไปเลยได้ก็จะดีกว่านะครับบางทีต้องจำเป็นต้องรีบๆวางไปเลยเพราะว่าเสียเวลาทำ damage เนาะนี่เลยผมเลยเตรียมลงใช้ Lethal Attack ติดไปเลยอันหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เราใช้วิธีการฆ่าลูกน้องทิ้งก่อนแล้วค่อยวาง debuff นะครับเพื่อความชัวร์ไม่งั้นพลาดไปนี่ต้องรอ cooldown นานนะครับรอบนี้นะครับสาธิตด้วย Spike 40 ไปเลยนะครับบวก5ตัวแถมตัวช่วยนะครับ ไปดีกว่า เนื่องจากสไปค์มีท่าหมูนะครับเพราะงั้นผมจบ wave ด้วย ท่าไปเลยจริงก็กดผิดไปนิดนึงความจริงน่าไปใช้ wave 2ไม่เป็นไรนี้เล่นไปพูดไปเป็นเงี้ยครับสติไม่ดี วันนี้นะครับไม่ได้ใช้งาน วาแดงเฮเลเนียแล้วเพราะว่าที่ไม่พอนะครับทำใจ ว่าที่มันไม่พอแล้วก็มีอะไรก็ใช้ไปนะครับ ต้องใส่ลาเนียเข้ามาช่วยนะครับวันนี้ไม่งั้น เป็นไอติมแท่งตลอดทำอะไรไม่ได้นะครับ แบบแรกผมจะเปิดด้วยนี่ก่อนนะครับลดโจมตีก่อน จริงไม่ต้องรีบนะเอานี่ดีกว่าฆ่าก่อน wave แรกมันยังอ่อนอยู่ครับเพราะฉะนั้นเราทำ damage ก่อนก็ได้ ลดเกราะรอ เอือแต่ว่าลาเนียไม่บวกนี่ก็ลดเยอะอยู่เหมือนกัน เอื้อตายไหมเอื้อตาย แต่ลาเนียใส่มายืนเล่นอยู่แล้วครับตายก็ช่างมันแต่ว่าเอาไว้ก็ดี ทำ damage ก่อน วันนี้ต้องใช้โอเค buff ลดละ ต้องเล็ง buff นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ราเชลทำ damage แล้ว แล้วงั้นบางที cooldown ผิดจังหวะเนี่ย ไม่สวยเหมือนกัน ต้องรีบเติม buff ของเลโอโดยด่วน อันนี้ขาดทุนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไปเติม หลังจากมันตีไปพักหนึ่งแล้ว นี่ครับมันออกมาโจมตี normal attack ละ ใช่ไหมอ่ะ ใส่ไปก่อน <laughs> นี่ครับบางทีมันบั๊กเงี้ยเราเล็งยากนี่อันนี้ของจริงลดจริงๆแปลว่าเมื่อกี้ผิด ซึ่งแยกไม่ออกครับว่าเคาน์เตอร์หรือว่า เป็น normal attack จะดูง่ายกว่าถ้ามีอะไรนะวาแดงครับ ถ้ามีวาแดงแล้วเรารู้ว่าอ๋อมันวิ่งไปตีตัวอื่นนอกจากวาแดงเนี่ยเคาน์เตอร์แน่นอน วันนี้ไม่มีเลยดูยากหน่อย ต้องรีบเติม buff ลดเกราะ โอเค ยัง3 turn ครับลาเนีย5ดาวเนี่ยกันน้ำแข็งได้4 turn มันยังมีเวลานิดหนึ่ง เนี่ย buff กระพริบปุ๊บรีบเติมครับ เพราะว่า ถ้าเกิดมันออกมาตีเองหรือว่ามันใช้ท่าระหว่างที่ buff หมดเนี่ยเราตายเร็วกว่านี้อีกนะครับ สำคัญที่ต้องกดก็คือเนี่ยทำ damage นะครับ ระหว่างทำ damage เสร็จก็ต้องหาจังหวะเติม buff นี่คือ2อย่างสำคัญแล้วก็ว่างก็ heal บางทีถ้าตัวสำคัญจะตายก็ต้องฮิวก่อนเหมือนกัน <laughs> นี่ไอ้นั่นไปแล้ว เอลินล่วงไปแล้ว แข็งไปแล้ว พัดตายแล้วนะครับแปลว่าหมดเวลาของเราแล้ว ปล่อย auto ดีกว่า มีเลโอนะครับ เลโอรถเกราะนี่มันก็ราเชลดีๆนี่เอง ครับไม่ต้องทำอะไรละปล่อยละ แข็งนะเริ่มแข็ง บูสแต็กเล่นแล้วเมาส์หลุดอยู่ด้วยดีว่าไม่ได้ทำอะไรละ ดีมากครับถ้าได้รถเกราะตอนนี้นี่คุ้มมาก เพราะว่าปล่อยสไปซ์ตีเล่นนี่พักหนึ่งเลยเนี่ยสไปซ์ก่อนปรับมันยังไม่ค่อยดีนะครับสไปซ์ร่างนี้คือ การ debuff ให้ตัวเอง6 turn นะครับ แต่ว่าอนาคตมันจะปรับเป็นการ debuff ทั้งทีม3 turn นะครับเป็นตัวที่ใช้ลงดันกิลระดับกลางได้เลยเพราะว่าสำคัญมากมันลดทั้งมันกันทั้งลดเกราะลดโจมตีแล้วก็กัน debuff แปลกๆจากบอสดันกิลด้วยระดับ normal นะครับ แล้วก็ ระดับ normal เนี่ยนะครับ เกิน3 turn นี่เก่งมากนะครับเพราะงั้น เราก็ตายแต่ก่อน3 turn แล้วเพราะงั้น buff นานกว่านั้นก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะยกเว้นว่าเราจะเริ่มทำทีมระดับ36 3 40อะไรเงี้ยก็จะตีแรกกับบอสได้นานนะครับโอเควันนี้สไปซ์ตัวช่วยครับทำงานได้ดีมากเกือบ 400,000 โอเค โชคดีครับเดี๋ยวอาจจะมีคลิป เวอร์ชั่น เอาราเชลลงแทนเพราะว่าผมใช้ตัวช่วยสไปซ์ไปแล้วก็หมดละอีก2 รอบถัดมาจะใช้ราเชลแทนครับผม แค่นี้ครับสวัสดีครับ